พัดลมนั่นละลายแล้ว
ไปที่
จ้าเอ๋
พี่รัฐเป่าพัดลมก่อน
เป่าพัดลม
โอ้มีช่างรถด้วย
สี่อันนี้หกอันนู้น นี่ต้องสี่อันนี้
เอาอย่างนี้เลยหนูซื้อมันจะคู่กันนู่น
เอาอย่างนี้แหละ
เอาสองอันก็ได้นะเขียดสองอันไม่ได้เหรอ
สองอันไม่ได้เหรอจะถ่ายรูป
ไม่ได้หรอก
ก็ได้
เอาได้ไหม
สักที
โอ้ยยุงกัดแสบ
โอ้โหมันเข้าไปกัดไงวะ
บอกอันนี้ก็ไว้หลังตู้อยู่ไม่ใช่เหรอก็อยู่นั่นแหละ
ไม่ได้รูปเลยถ่ายแล้วเดี๋ยว
อ๋อไอติมก็ละลายดิ
เป็นครีมไงมันก็ละลาย
Happy birthday
โอ้เพลงยังไม่ขึ้นเลย
โอ้ย
ลมมาจากไหน โอ้นู่นพัดลมนู่นพัดลมเล็กนี่
พัดลมตัวเล็กเปิดอยู่
เอามือปัดเอาด้วยว่าไม่ต้องเป่า มันลมอ่ะแม่
นี่
ปิดไฟ
เนี่ย
เรียกร้อยหน่วยกัน
เนี่ยเข้าใจนี่ไง บีบเอา สอง
ไม่ต้องบีบเอาให้มันปัดเอาก็ได้
บีบ
เดี๋ยวมือมันพองมันทำงานไม่ได้
นี่แล้วไม่แล้ว
อะไรไม่
อ่ะหน่อยมา Happy birthday หน่อย
เรียกช้างมาด้วย ให้ช้างมาร้องหน่อย เออไม่ได้
เอา
ไหนเนี่ย
มาแล้ว
เนี่ย
ให้เด็กเข้าห้องหน่อยดิ
ไอ้หนุ่ยไปไหน
โน้ Happy birthday to you โอ้ยถ่ายรูปกับพี่หน่อยถ่าย
เฮ้ยเร็วหน่อยสิได้ เออ
ยังไม่จบนะอย่าพึ่งไลฟ์ส่งไปเรื่อย ไลฟ์ส่งไปเรื่อย ยัง ยังไม่จบยังไม่เป่า
เฮ้ยหนุ่ยเร็ว
ยัง
เออมึงช้าจังวะ ไอ้หนุ่ยเร็ว เถิง
เดินไม่ถึงนาที
มาเร็วหาเถิงเลย
Happy birthday Happy Happy birthday
เอาประเคนลูกดิ
เป่าแล้วลุกไปแล้ว
อาทิตย์ของอะไรเนี่ย
เถิงดิหนุ่ยเออ เอามึงไปเป่าคนทำไม
ละลายแล้วเนี่ย
แดงเป่าแล้วแดง
เอา ไม่ละลายหรอก
ยังให้ทีว่ะ
โอ้โห นั่งเลย
โอ้ เอาที่
เพลงอะไรวะ
ยังเอา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอีก
เอาโอเคโอเค โอเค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 ร้อนเลยร้อนเลย
ไม่ละลายหรอกมัน
เออ
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday
เฮ้ย
to you เดี๋ยวยังยัง
ไอ้รัฐที่ไหนอ่ะ
Birthday Happy birthday
อ๋อไอ้รัฐที่นี่ โอ้
ยังยัง
to you.
สี่เที่ยวสี่เที่ยว Birthday to
เร็ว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 
you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
สามเที่ยว Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะลูกร่ำรวยร่ำรวย
Happy birthday
ไม่เป่าแล้ว
เอาอ่ะ
เอ
เออ
อ
อย่ายุ่งกัน
รวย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 
พี่ปู หมกผัวดูหายอะวางไว้หลังตู้อะ
หมกเหี้ยอะไรวะ
หนูฆ่าไปหรือเปล่าวะ
หนูอะไรคาบไปแล้ว
พี่
หนู
มันยังไม่ครบเลยนะ
หมา
ตามหลังมันต้อง Happy birthday to
เอาให้มันตัด
you
แล้วเขียนมีดหนูไปไหนเมื่อกี้
อากินแล้วก็ตั้งเตาใหม่
อยู่
โอเค
มกหายอีนั่นก็
อุ้ย
อยู่ทางนู้น
นี่ไงตัด
หาชื่อเค้กไหม ไม่ไง
หมกพวก
ยังพี่ผมยังเกิมเนี่ย
ตัดครึ่งอย่างนั้นก็ได้แล้วก็ตัด
เอา
ทำไม
มึงจะกลับไหมเหรอ
ไม่จะให้ผัวกลับ
เป็นบ้าไงให้ผัวกลับก่อนสิ
เดี๋ยวค่อยมารับ
โอ้ยน้อยมึงบ้ากูไม่ส่งก็ได้
เออ
คุณแล้วนะ
กูไปส่งนะ
กินก่อน
เอามาอย่าไปส่งอย่าไปส่ง
ไปเลยไปเลยไปเลยนั่งสมาคมกัน
อย่าไปส่ง โอ้ยไปส่ง
แกมากินก่อน
เอ็มแช่แข็งนาน ทางรถ
ชอบบรรยากาศในตรงในลำเลไล
นั่ง เพื่อนรู้ใจ
จะหาส่ง
เนี่ยเห็นไหมไม่มีเพื่อนไม่ได้เลยเนี่ย
มีคนเขาแย่งแล้ว โอ้โหพี่เขาแย่งแล้ว
น้ำแข็ง
ก็กิน
หาง่าย
นู่นกระดาษนะกระดาษ
ไอ้เบา
จะรีบจะโอ้ยไม่ส่ง
ดีใจแล้วกินเค้ก
โอ้ ติดเลยอ่ะ
อ้าว
โอ้โหขันน่ารักมาก
อารมณ์อารมณ์อารมณ์
แม่กินเลยอร่อย
เอาไอ้
เอาไปให้
ต้องมีอารมณ์ไหม
หลาบเด้อ
วิ เรไร
อีกสิมันจะได้
ต้องมีอารมณ์ต้องมีอารมณ์
โอ้ยล้ม
เอาไอ้เหรอ
เชน
อ๋อ ขอบคุณครับ
เอาช้อนอยู่นี่
ขอให้มีเมีย8 คน
นี่
สุขสันต์วันเกิด
เอาไอ้นี่นั่นเลย
ถ้าพูดความร่ำรวยมันร่ำรวยอยู่แล้ว
รวยรวยรวย
ผมรู้สึกมันจะกินเรา
เอาไอ้หนุ่ยอ่ะ
ไอ้หนุ่ยไม่ได้กลับ
คอยรวยคอยโอ้โหใหม่คอยรวย
รวยรวยทำงานออเดอร์เข้าเยอะๆจะได้รวย
กลับบ้านเนาะ
เอาแล้วไปใส่ตู้เย็นก่อนไหม
ฮะ
เฮ้ย
บ้านไงเออ
มึงไม่กินเป็นวิธี
เออกินไม่ดีเลย
อันนี้ให้พี่รัฐให้พี่รัฐนะ เอารถมาส่งให้พี่รัฐ
Happy birthday โอ้หาย94หักหัว
แล้วของพ่อเกียรติอ่ะ
นี่ไงป้าเขียดเนี่ยเอาลืมป้าเขียดไปเลยว่ะเฮ้ยทำไมคุณลืมป้าเขียดวะ เออตัดมาให้หน่อยรถมาให้นี่เรานี่
ไอ้ป๋าล่ะ เฮ้ย466 46 46ไอเดียวไอเดียว45ไอเดียว
เอาไหน
เอาใหญ่
เอาใหญ่เอาใหญ่
กูรู้มึงชอบใหญ่
เอาใหญ่
เฮ้ยลูกมึงมองหน้ากูเนี่ย
มันอยากกิน
อ๋อเขากินกันอย่างนั้นเหรอ อันนี้กูไปเปิด
ว่าไอ้เนี่ย
รถ
มันมีคนนั่นน่ะ
เจ้าภาพ
บอกสุขสันต์
ว่าแล้วไปแล้วกู
เที่ยวไปทุก
เอาไปด้วย
ให้ไปหน่อย
ให้ไฟหน่อยนึงค่ะ
ไฟมันไม่กินช็อกโกแลตหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเอาทำไมอ่ะ
รถไปก็รถ
ตัดให้แบบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครบรอบครบรอบนะ
รถเอาดิเดี๋ยวที่เข้าตาไว้
เปล่าหรอกไอ้พงไม่อยู่
ให้พี่
อันนี้เค้กอะไรเนี่ย
ไอติมไหมละลายแล้วเนี่ย อันนี้ต้องไปแช่ อันนี้เอามาจากไหนเนี่ยอันเนี้ยบ้านหนูเปล่าวะ
ใช่บ้านกู
ถ่ายคนแก่
ไปฝากตู้เย็นให้เข็ดหน่อยดิ ไปเลย อันนี้เอาอีอะไรหันนี้เข็ดไปฝากตู้เย็นให้เข็ดหน่อยตู้เย็นหนูไม่ดี มันปิดไม่ได้
เอาชิบหายแล้ว
ไปแล้วเข็ดไปฝากก่อน
ตู้เย็นบ้านกูนี่ปิดไม่ได้เลยเหรอ
ไปเลยไปดี
เฮ้ยพี่
ๆ ไปล้างก็ออกแล้วไอติมอะ
ไปเร็วเร็วเร็วโทรศัพท์ไหน
หรือปาร์ตี้จัดใหญ่กับครอบครัว
แล้วเขาก็จัดไป
ครบครันเพราะฉะนั้นอย่ารอช้า
งานเข้า
แอป LINE MAN ใส่โค้ดว้าว99 แล้วสั่งเลย
ย่อเหลือ
ภาพเองเลยว่าเนี้ย ภาพโบตัสเค้กไม่เห็น
ก็พี่ก็ชอบอย่างนั้นแหละ
อร่อยอ่ะนะเค้กนะ
หนูขอ
เอาลง
แดงกระดาษ
โอ้ยด้วยแดง
โยกโยก
ทั้งผัวทั้งเมียเลย
ลุนอุ้ยแดง
เอาแดงกินดิ
แดงเอาแป๊บนึง
มึงก็ลืมกูเลยเนาะ ฮะ ลืมกูเลยเนาะโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวน้อง เข้าตาเลยเข้าตา
เอาเข้าเถอะ
อันนี้ไงพี่เจนอ่ะ ว้ายดูมันกิน
เดี๋ยวเช็ดให้เขาทำร้ายหนู
มันไม่น่าเช็ดนะตรงนั้นนะ
โอ้ยเยี่ยมแต่โอ้ยเปียกหมดเลยกูอะ
อะไรเช็ดนะ
เปียกหมดละ
แดงไม่ต้องอาบน้ำก็ได้มั้งคืนนี้
ไม่ต้องอาบ
เนี่ยได้รสชาติเลยอะ
กินเหล้าไม่อร่อย
อะไรเบาดิ
เยี่ยม
เยี่ยมแล้วสองท่านเลยนะ
เฮ้ยเป็นแฟนนะดิ
โอ้โหไม่ไรเลย
อย่างนี้ไม่เห็นเพื่อน
เล่นพ่อกันเลย
เป็นเหมือนคนขี้เมาแล้วเนาะ
เพลงอะไรไม่รู้เต้นไม่เป็น ไม่เต้นไม่เป็น
เลยไปอยู่ตรงกลาง
เพลงอะไรก็ไม่รู้ อยากได้
อ่ะหน่อยเต้นไหมเพลงอะไรแล้วเต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็นจริงๆเหรอ
โอ้ยร้อนแล้วเมื่อกี้หนาวจะเอาเสื้อแขนยาว
ทำไมจังไหม
กูเห็นพวกมึงเต้นกูก็ร้อนแล้วล่ะ
ว่า
เปิ้ลแก้ว
ไม่ ไอ้สู้พี่เกียรติไม่ได้หรอกเราให้พี่เกียรติเต้นเนี่ย เยอะ
แล้วถ่ายรูปไปให้ลุงดูสักวัน
มันสะใจ
ให้ดู ไหวก็ดีเลย
เนี่ยมีคนมาแบบนี้แหละ
รักจริงตะเวนร้องตะเวนร้อง ไม่เมาเท่าไหร่กลัว พอละมั้งเอาไว้ดู
เอาเต้นตามเต้นตาม
โอ้โหไม่คุณเลย
โอ้แม่คุณเอ้ย ลูกอยากเต้นลูกก็อยาก
พอแล้วมันเกลียดเขาจะกลับบ้านมึงไม่กลับเลยเนาะ
ไอ้บ่าวก็ยุ่งจังเลย
โอ้ยยังผิดกู
ไม่ต้องกับเขาเลย
โอ้เอาไม้ขวางมาเลย
นอนอยู่ นอน
ยังก็ลงไม่ไหว
ไม่เพลงดีมาก
โอ้ยเมียก็ถ่ายรอถ่าย
จะถ่ายทำไมมันมืดเนี่ยเออ
เพลงอะไร
ให้ ไปซื้อไม้แล้วจ่ายเงิน อยากพูดนะ
โชว์ไอ้พวกเข้มจริงเลยอะ
มาแล้วเว้ย
ไอ้พวก
สวยหน่อยได้ไหมน่ะเออสวยหน่อยได้ไหมน่ะ
โอ้ พี่รักไม่เอาไอ้โชคใช่ไหม
ไอ้โชคไปบอลละ ไอ้บอล
ถ่ายรูปอย่างเดียว จะบ้าตาย
ก็แค่ความสุด
แค่ความเหงา
เอาเป็นไง
อ้าวพญานาค พญานาคมึงชอบเพลงนี้ แดง ควันกุ๊บเลยนะ มันไปเต้นอยู่ที่บ้านธาตุพนมควันกุ๊บอยู่คนเดียวมันเขาจะตีมันอยู่นั่นน่ะ เขาบอกว่าใครวะ หน้าเวทีเขาบอก
เหนื่อยเอามันจะตัดคลิปจะตัดคลิป
อะไร
เอาไปจี้ไปจี้ไปเต้น
ไอ้บ่าวเขาออกนี่เขาเหยียบขามึงอะนะ ไป นั่งอยู่ไกลก็ไม่ได้เนาะ
โอ้โห กูยังไม่เมานะ
ไปดีบ้าน บ่าวมานี่มานี่มา มานี่แล้ว หน้าตาไม่ดี ไปเข้าไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงอย่าว่าไปหาหมอฉีดยานะมึง ถ่ายมากๆเต้นขึ้นว่ะ
เอา จน
มา
อย่าไปหาว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ
ไอ้รถลงเลย
เฮ้ยลุกลุก
เดียวจริงๆได้ดั่งใจ
สุดยอดสุดยอด
กับกาแฟผงละเอียดสีทองคุณภาพ
ยอดเลยไม่โคตรมันนะในกาแฟ
ที่สุด
ลาซาด้า
กินได้กาแฟ
เออเอา
เออใช่
โอ้ยยุงกัดมือ
ให้ดูไปเก็บอันนี้หนูก็มาร้องเพลง
หมาหมา
อ้าวเห็นไหมมันไปแล้ว เอา
โอ้ยเหยียบหัวหมาก็นะมึง
โอ้
เหยียบแม่ง นอนไม่รู้เรื่อง
ลูกสาวมาใคร
โอ้ลูกสาวมาให้
ลูกสาวมาได้
แม่แล้วเต็มส2
หมาแก้วมันอะ
3